กูเห็นอีทองอ่ะมันไปคุยกับซ้ออ่ะไม่รู้มันคุยเรื่องอะไรอ่ะพวกมึงรู้ไหม
หนูว่ามันก็คงเลียแข้งเลียขาตามประสาหมาขี้ประจบมั้งเจ๊
แต่เอ๊ะหรือว่ามันจะเอาเรื่องที่พวกเราเคยแกล้งมันไปฟ้องซอหรือเปล่า
แหม กูไม่รู้เลยมั้งว่าพวกมึงนินทากูกันอยู่อะฮะ กูรู้นะว่าพวกมึงนินทากูเรื่องอะไร เรื่องที่กูอยู่กับซ้อใช่ปะ พวกมึงไม่ต้องแอบเมาส์กันหรอก กูจะเล่าให้ฟังเดี๋ยวนี้เลย ว่าซ้ออะเขาเอ็นดูกูมาก เขากำลังสอนงานให้กูอยู่ อย่างเมื่อกี้ เขาก็ให้กูดูบัญชีของร้าน กูเห็นหมดเลยนะว่าใครทำเงินได้มากน้อยแค่ไหน พี่จันคะ พี่ต้องเร่งตัวเองหน่อยแล้วนะคะ เดือนนี้ พี่ถูกออฟไปแค่สองครั้งเอง
นี่มึงคงหวังจะไต่เต้าเข้าทางซออยู่ใช่ไหม กูบอกเลยนะว่ามันไม่ง่าย ก่อนหน้านี้ก็เคยมีคนสอบพลออยากได้ดิบได้ดีอย่างมึงนี่แหละเข้าไปแต่สุดท้ายอ่ะก็ได้พวงหรีดเป็นรางวัล ซอเขาฉลาด เรื่องอะไรอ่ะเขาจะปล่อยให้คนอื่นมาได้ดีเสมอเขาเขาก็แค่หลอกใช้คนต่างหากอยากหลอกใช้เสร็จก็กำจัดทิ้งเพราะว่ารู้เรื่องเขาเยอะเกินไป เอาจริงๆนะกูเนี่ยไปงานศพมาหลายรายแล้ว ถือซะว่าทำบุญให้มึงแล้วกัน จะข้าวต้มหรือกระเพาะปลาดีกูจะได้สั่งไว้ให้ถูก
ขอบใจนะที่เตือนกูคอยดูแล้วกันว่ากูจะทำสำเร็จหรือเปล่า ส่วนข้าวต้มหรือกระเพาะปลา มึงเอาไว้ถามตัวเอง ตอนงานศพแม่มึง
ทอง มาทานด้วยกันสิ เรากำลังจะเริ่มพอดี จะคุยเรื่องงานที่เธออยากจะช่วยฉันทำด้วย
ค่ะถ้างั้นเดี๋ยวทองปรินไว้ให้นะคะ
ซอเขาฉลาดเรื่องอะไรอ่ะเขาจะปล่อยให้คนอื่นมาได้ดีเสมอเขาเขาก็แค่หลอกใช้คนต่างหากอยากหลอกใช้เสร็จก็กำจัดทิ้งเพราะว่ารู้เรื่องเขาเยอะเกินไป
ใครจะให้ราคา จะเห็นคุณค่า ใครจะมากอดฉัน ใคร จะเห็นว่าฝุ่น เป็นของที่สำคัญ เขาคนนั้นคือเธอหรือเปล่า